คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมีตัว Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีนะครับ และ VIP ของทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ และในตอนนี้นะครับ 45 นาทีได้มีการขยายให้ครอบคลุมแก่ผู้ที่ต้องการซื้อรายวัน ซื้อเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ในราคาเพียงแค่วันละ 15 บาทเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องเข้ากลุ่ม VIP รายเดือน สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรับบทวิเคราะห์รายวันจะได้รับทั้งหมด 5 คู่ ได้แก่ตัว Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีจำนวน 2 คู่ และ VIP จากทีมงานเสือ 45 นาทีอีก 3 คู่ รวมเป็น 5 คู่ต่อวันในราคาเพียงแค่วันละ 15 บาท และในตอนนี้นะครับหากท่านใดสนใจรูปแบบรายวันสามารถสั่งซื้อผ่านแอดมิน โดยแอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ และหากท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มนะครับ เสืออิดก็มีโค้ดส่วนลด 50 บาท สามารถนำไปแจ้งกับแอดมิน 45 นาที โดยแอดไลน์ไปที่ @45over โดยคุณผู้ชมนะครับใช้วิธีการแคปภาพนี้แล้วนำไปเป็นส่วนลดในการเข้ากลุ่มได้เลยครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลโครเอเชียนเฟิร์สฟุตบอลลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างไฮดุกสปลิตอันดับที่ 4 เปิดบ้านรับการมาเยือนของอินทรา 1961 พูล่าอันดับที่ 8 ของตาราง คู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2 นาฬิกา สถิติในการเจอกัน 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 6 เกม มี 2 ประตูไป 6 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 4 เกม และทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไป 4 เกม เป็นเจ้าบ้านไฮดุกสปลิตนะครับทำผลงานได้ดีกว่าสามารถเอาชนะไปได้ถึง 8 เสมอ 1 แพ้ 1 และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของไฮดุกสปลิตทั้งหมด 5 เกม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 4 เกม มี 2 ประตูไป 4 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไปเพียงแค่ 2 เกม มาดูสถิติการทำประตูของเจ้าบ้านกันนะครับ 10 เกมล่าสุดไฮดุกสปลิตมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 7 เกม มี 2 ประตูไป 8 เกม สามารถกดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 19 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 11 ประตู ส่วนทีมเยือนอินทรา 1961 พูล่านะครับ 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 7 เกม มี 2 ประตูไป 9 เกม สามารถกดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 18 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 19 ประตู ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาของเจ้าบ้านไฮดุกสปิท5นัดล่าสุดนั้นชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 8 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม และนัดล่าสุดนั้นเอาชนะลีเยกามาด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 3 ส่วนฟอร์มการเล่นของทีมเยือนอินทรา 1961 พูล่า 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 9 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 8 เกม และนัดล่าสุดนั้นแพ้กับ HNK b e n e n i c มาด้วยสกอร์ 3-4 และราคาในวันนี้นะครับ เปิดมาให้เจ้าบ้านไฮดุกสปิดเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง โดยราคาในตอนเปิดนั้นเป็นราคาที่หน้าบอลต่อเปิดมามีความได้เปรียบเอามากๆ เหมือนจะบอกว่าเกมในวันนี้นะครับ จากราคาที่เปิดมานั้นเจ้าบ้านไฮดุกสปิดมีโอกาสที่จะเอาชนะราคาเปิดไปได้ ส่วนราคาไหลนั้นก็ไหลมาให้ความสำคัญกับบอลต่ออย่างไฮดุกสปิดอยู่เหมือนเดิม โดยราคาในปัจจุบันนั้นบังคับให้ไฮดุกสปิดต้องยิงถึง 2 ประตูขึ้นไปจึงจะเอาชนะราคาได้ ดังนั้นแล้วนะครับหน้าบอลบังคับให้ต้องเปิดเกมบุกตั้งแต่ครึ่งแรกแบบนี้ รูปเกมในสนามที่เกิดขึ้นนั้น จะเป็นเกมที่เจ้าบ้านไฮดุกสปิดเล่นเกมบุกอย่างแน่นอน และราคาอื่นๆจะเป็นอย่างไรเรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านไฮดุกสปิดเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 0.85 ให้ไดไฮดุกสปิดจ่ายน้ำ 0.95 ให้อินทรา 1961 พูล่า ราคาพูตอนเปิดถ้าไฮดุกสปิดชนะจ่าย 1.36 ถ้าเสมอกันจ่าย 5.00 ถ้าอินทรา 1961 พูล่าชนะจ่าย 8.00 จากราคาเปิดนะครับ 1.36 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งแล้วจ่ายน้ำ 0.85 นั้น เป็นราคาที่ใกล้เคียงว่าบอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาเปิดนะครับ ราคาพูบอลต่อ 1.36 เป็นราคาที่ใกล้เคียงที่บอลต่อลูกควบลูกครึ่งนั้นจะเอาชนะราคาไปได้ โดยราคานั้นขาดไปเพียงแค่ 0.03 เท่านั้นเอง แต่ราคาอื่นๆนั้นกลับบอกว่าถึงแม้ว่าราคาพูของบอลต่อจะยังไม่ได้อยู่ในเรทที่การันตีก็จริงนะครับ แต่ราคาพูเสมอเต็มเวลาเปิดมาที่ 5.00 ซึ่งราคาพู 5.00 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งนั้น เป็นอะไรที่สนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อที่จะทำประตูได้ และราคาพูชนะที่จ่ายให้บอลรองเปิดมาที่ 8.00 ก็ต้องบอกว่าราคาพู 8.00 ของบอลที่จะต้องเสียถึง 2 ประตูนั้น ก็เป็นราคาที่เหมาะสมเป็นอย่างมากนะครับ หรืออีกนัยยะก็คือเจ้านั้นมองว่าทีมเยือนอินทรา 1961 พูล่านั้นที่จะลงสนามในเกมนี้ มีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะบุกมาเอาชนะ ดังนั้นแล้วโอกาสที่จะบุกมาเอาชนะน้อยขนาดนี้ แถมราคาพูเสมอเต็มเวลายังจ่ายแพงในทางที่ไม่สนับสนุนในการที่จะจบเสมอแบบนี้ นั่นเท่ากับว่าเกมในวันนี้นะครับจะเป็นเกมที่เจ้าบ้านไฮดุกสปิดเหนือกว่า และมีโอกาสที่จะยิงเอาชนะไปได้ นี่คือราคาเปิด ราคาในปัจจุบันนะครับขยับมาให้ไฮดุกสปิดเป็นต่อที่ราคาลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 0.93 ให้ไฮดุกสปิดจ่ายน้ำ 0.88 ให้อินทรา 1961 พูล่า ราคาพูรอบนี้ถ้าไฮดุกสปิดชนะจ่าย 1.30 ถ้าเสมอกันจ่าย 5.25 ถ้าอินทรา 1961 พูล่าชนะจ่าย 9.50 จากราคาในปัจจุบันนะครับ 1.30 ของบอลที่ต่อลูกครึ่ง แล้วจ่ายน้ำ 0.93 นั้น เป็นราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาในปัจจุบันนะครับ มีการไหลของราคาแฮนดิแคปจากตอนเปิดต่อกันที่ลูกควบลูกครึ่ง ปัจจุบันขยับไปที่ลูกครึ่ง เป็นการไหลมาให้ความสำคัญกับบอลต่อ ว่าตอนนี้โอกาสที่เจ้าบ้านไฮดุกสปิทจะเอาชนะราคาเปิดที่ราคาลูกควบลูกครึ่งไปได้นั้น เจ้ามองว่ามีโอกาสที่จะทำได้ โดยราคาในปัจจุบันนะครับ ต่อกันที่ลูกครึ่ง บอกว่าบอลต่อนั้นจำเป็นจะต้องยิงถึง 2 ประตูเป็นอย่างต่ำ ไม่อย่างนั้นจะแพ้ราคาลูกครึ่งแบบเสียเต็มไปในทันที โดยราคาอื่นๆ เช่นราคาพูเสมอเต็มเวลาและราคาพูของหน้าบอลรอง ต่างก็ไหลไปในทิศทางที่ลดความสำคัญลงอีกด้วย อย่างเช่นราคาพูเสมอเต็มเวลานะครับ เปิดมาที่ 5.00 ปัจจุบันก็ไหลไปที่ 5.25 หรือราคาพูชนะของทีมเยือนอินทรา 1961 พูล่า จากตอนเปิดจ่ายที่ 8.00 นะครับ ปัจจุบันก็ไหลไปที่ 9.50 ดังนั้นแล้วนะครับ จากราคาทั้งหมดพอจะสรุปได้ว่าเกมในวันนี้นะครับ เป็นราคาที่ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าทีมเยือนอินทรา 1961 พูล่านั้นจะไม่สามารถเอาชนะได้ และราคาพูก็ไม่ได้รับความสำคัญ จึงไปจบลงที่เจ้าบ้านไฮดุกสปินนะครับ จะเปิดบ้านเก็บ 3 คะแนนไปได้ และจะพยายามยิงประตูที่ 2 ที่มีราคาเรทของราคาแฮนดิแคปมาบังคับ วันนี้ลุ้น 2 ประตูจากไฮดุกสปิทครับ VIP เสืออิดวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกไฮดุกสปิทถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือท่านใดสนใจรับบทวิเคราะห์รายวันนะครับ แอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 ที่เดียวเหมือนกันครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ